สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่น้องป้องปาย เอฟ ซี ชัยประสิทธิ์ออโต้ทุกคนครับ YouTube Channel ชัยประสิทธิ์ครับ พาคุณลูกค้ามาเบิง การหุ้มเบาะหนังของ Camry ปี สองพันสิบ เป็นรถที่งานหินที่สุดเฮ็ดยากที่สุดครับลูกค้า ไปร้านไหนก็ไม่ค่อยมีใครอยากจะรับ เพราะมันทำยากนะครับ ตัวนี้เบาะเดิมลูกค้านี่เป็นเบาะหนังเนาะ ลูกค้าก็มาทำเบาะสวมทับเพราะว่าเบาะมันแตกกรอบไปหมดแล้วนะครับ นี่คือสภาพเดิมๆที่ รถที่ลูกค้าเขาใช้มานะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านขวากัน ด้านคนขับเนี่ยแตกเยอะ โดยเฉพาะตรงส่วนตรงที่นั่งนะฮะก็คือส่วนนี้ นะฮะส่วนนี้จะแตกเยอะมากลูกค้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะทำยากไหมทำหินไหมนะครับ เอาเป็นว่าไปที่ไหนก็ไม่มีใครอยากจะรับอะครับ ถ้าเป็นรถรุ่นนี้เพราะมันทำยากจริงๆ เนาะแต่มาดูกันว่าที่ร้านทำได้ไหมทำแล้วงานออกมาเป็นแบบไหนเนียบไหมสวยไหมเดี๋ยวเรามาดูกันตัวนี้ลูกค้าเลือกแบบ วี ไอ พี นะ ลูกค้าเลือกหุ้มเบาะแบบ วี ไอ พี คือเบาะหนังอันเดิมเนี่ยผมไม่ได้เอาออกทางร้านเราไม่ได้เอาออกเราทำงานแบบสวมทับลงไปนะครับเดี๋ยวผมจะให้คุณลูกค้าดูดูก่อนว่าก่อนติดตั้งงานเราเป็นยังไงเป็นไงช่าง
ครับยากครับยากครับ
ยากเหรอพี่
เออดูดิสภาพ เอาให้เนียนหน่อยยากเลย เดี๋ยวเราจะทำให้ดูนี่เนี่ยยิ่งยากเลยเนี่ยจุดๆนี้ครับลองดูอ่าลองดูนะ
ใช่ ตรงนี้ใช่ไหมครับ ตรงเท้าแขนเนาะ
ใช่
อยากรู้ว่ามันยากไม่ยากก็เอาเป็น
ทางทำยาก แต่ตรงนี้ด้วย
ใช่
ให้มันลงหลุมลงอะไรดูนะครับ
อู้ ตรงนี้มันเป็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 นร่องลงไปเลยนะลูกค้านะเป็นร่องของหัวหมอน
ตรงนี้ก็เหมือนกัน
โอ้นี่คือสภาพที่นั่งนะครับ
เห็นไหมครับ
ลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจากติดตั้งแล้วหลังจากที่ทำแล้วเนี่ยทำแบบสวมทับเข้าไปแล้วเนี่ย งานจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับ กับ Camry ปี สองพันสิบ ครับลูกค้านะครับ สำหรับลูกค้าที่กำลังเล็งกำลังมองหางานแบบสวมทับ โดยที่ว่า ไปร้านไหนเขาก็ไม่อยากทำลองมาปรึกษาเราดูนะครับ นะของเรารถไม่ต้องจอดครับรถนี่เอามาเฉพาะวันที่ติดตั้งก็พอนะครับ คุณลูกค้า รถเอามาเฉพาะวันที่ติดตั้งก็พอ เดี๋ยวหลังจากที่ทำเสร็จ ผมจะมารีวิวให้คุณลูกค้าดูอีกทีหนึ่งว่าทำแล้วงานออกมาเป็นแบบไหน นะครับ คุณลูกค้า